อ่ะกูเริ่มเลยนะ มันเลยมาเยอะแล้ว นักเรียนดูค่ะในเรื่องของการเฉลยแบบฝึกหัดสุดท้ายนะ ก็คือข้อที่1นะคะ เรามาดูส่วนใหญ่นักเรียนจะตอบถูกกันอยู่แล้วนะคะ ที่ครูเห็นนะ เรามาดูพิจารณาข้อความต่อไปนี้ข้อใดถูกต้อง เรามาดูข้อแรกนะคะ ความหนาแน่นของสาร ตัวที่1นะ โอ้ใหญ่ไป ข้อที่1ความหนาแน่นโรเท่ากับ m ส่วน v ก็คืออัตราส่วนระหว่างมวลต่อปริมาตร เพราะฉะนั้นข้อที่1ถูกต้องนะคะ นี่ถูกต้อง ต่อไป ตัวเลือก ข้อที่2นะคะ ความหนาแน่นสัมพัทธ์หมายถึงอัตราส่วนระหว่างความหนาแน่นของน้ำบริสุทธิ์ต่อความหนาแน่นของสารนั้นที่ถูกต้องคืออะไรคะ ความหนาแน่นสัมพัทธ์ เท่ากับความหนาแน่นของสาร หารด้วยความหนาแน่นของน้ำ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในข้อสอบนั้นผิด ถูกไหมคะ อ้าว ต่อไปดูข้อ3 ข้อ3ก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนด้วยกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้น ตัดตัด นั่นแปลว่า โรสัมพัทธ์นะคะ ข้อ3แปลว่า โรสัมพัทธ์ ไม่มี หน่วย นะคะ ไม่มีหน่วย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ1กับข้อ3ข้อ1กับข้อ3โอเค ต่อไป ข้อที่2นะคะ ข้อที่2น้ำมีความหนาแน่น 10,000 กิโลกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตร แปลว่าอะไรคะ ข้อ2แปลว่า น้ำตามหน่วยเลยนะ 1,000 โทษ 1,000 กิโลกรัม ต่อ 1 ลูกบาศก์เมตร หรือในความหมายว่า1ลูกบาศก์เมตรก็จะมีมวล อันนี้คือส่วนของ ปริมาตร อันนี้คือส่วนของมวล เพราะฉะนั้นมันจะขึ้นต้นด้วยมวลหรือปริมาตรก่อนก็ได้ แปลว่าถ้าน้ำมีมวลก็ต้องมีมวล 1,000 กิโลกรัมในปริมาตร 1 ลูกบาศก์เมตร ถูกไหมคะ หรือในปริมาตร 1 ลูกบาศก์เมตร น้ำก็จะต้องมีมวล 1,000 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ กอไก่ นะคะข้อนี้ตอบกอไก่ อ่ะ เวลาลูกให้เวลาข้อสอบ final นะคะข้อสอบ final ลูกจะต้องให้ความหมายถ้าเหมือนข้อแรกเนี่ยลูกก็ต้องเฉลยครูมาแบบนี้แหละ ว่า อันนี้มันถูกต้องยืนยันตามสูตรนี้นะอันนี้มันไม่มีหน่วยเพราะเป็นแบบนี้นะ หรืออันนี้นิยามมวลปริมาตรมันจะสลับกันคือลูกสามารถอธิบายแบบไหนก็ได้ให้เข้าใจได้ นะคะ ถ้าเป็นข้อสอบเชิงทฤษฎีนะ ถ้าเป็นข้อสอบแสดงวิธีทำไม่มีปัญหา ขึ้นสูตรได้เลย ข้อที่3แก๊สไฮโดรเจนมีปริมาตร500ลูกบาศก์เมตร และมีมวล60กิโลกรัม เพราะฉะนั้นความหนาแน่น เท่ากับมวลส่วนปริมาตรมันก็เท่ากับ60ส่วน500ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้คำตอบก็คือ 0.12 กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรตอบข้อ กอไก่ 0.12 ต่อนะคะ ต่อไป ข้อที่4ข้อที่4ความดันของน้ำตรงจุดที่ลึก ก็คือ H เท่ากับ5เมตร มีค่าเท่าไร กำหนดให้ความหนาแน่นมา 1,000 กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร ให้หาความดันก็ P เท่ากับ rho GH rho ก็คือ 1,000 G 10 H 5 คำตอบก็คือ5คูณ10กำลัง4ใช่ป่ะ5คูณ10กำลัง4นิวตันต่อ ตารางเมตรเพราะฉะนั้นข้อ4ตอบ กอไก่เหมือนกัน นักเรียนเช็คของตัวเองเลยนะ ต่อไป ข้อที่5ข้อที่5จะต้องใช้ความดันอย่างน้อยกี่กิโลพาสคาลนะลูก ดูตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวหามาแล้วไม่มีคำตอบครูเพราะลูกหาเป็นพาสคาล นะคะสำหรับ ส่งไปยังด้านบนสูงจากระดับปกติ ก็คือ h 30 เมตร ถือว่าขนาดท่อน้ำสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นใช้ส่วนไหนคะข้อ5ใช้ความดันอย่างนั้นเท่าไหร่ ก็คือความแตกต่างของความสูงเราก็จะได้ว่าเดลต้า P เท่ากับโร G เดลต้า H โร 1000 G C เดลต้า H ก็คือต่างกันสูงขึ้นไป30 เมตร นะคะ ก็จะเท่ากับ 3 30ใช่ไหมคะก็เป็น300กิโลตัวนี้ปัดมาเป็นกิโลเลยนะคะ ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นตอบ300กอไก่อีกแล้ว300กิโลพาสคาล300กิโลพาสคาล นี่นะไม่ทันตรงไหนบอกนะ ยังทันอยู่ใช่ไหมคะ ฮัลโหลโอเค ต่อนะ ข้อที่6ข้อที่6อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแรง ข้อที่6นะคะ กล่องสี่เหลี่ยมลูกบาศก์มีความยาวด้านละ2 เมตร ด้านบนปิดสนิท h นะเรากำหนดได้เลย h 2 เมตรแล้วเติมน้ำลงไปจนเต็ม จงหาแรงดันที่ฝาด้านข้างแต่ละด้าน หาด้านข้างค่ะ P ด้านข้างของเราคืออะไรคะ เอ้ย F ใช่ไหมคะ แรงดัน F นะ ให้หา F F ด้านข้างคือ F ที่เกิดจากการเฉลี่ยถูกไหม มันคืออะไรคะ มันคือ P เฉลี่ยคูณกับพื้นที่ A เพราะฉะนั้น P เฉลี่ยก็คือ1/2 โร G H P บนบวก P ล่างหาร2คูณกับ A พื้นที่ก็คือด้านคูณด้าน เพราะฉะนั้นเราจะได้1/2คูณ10กำลัง3คูณ10คูณ2คูณ2คูณ2อ่ะ2ตัด2เพราะฉะนั้นก็จะเป็น4คูณ10กำลัง4นิวตัน ตอบข้อกอไก่เหมือนกัน4คูณ10กำลัง4นิวตันข้อ6นะคะข้อ6ถามว่าข้อสอบยากไหมก็ประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าลูกทำแบบฝึกหัดท้ายเล่มได้ ก็น่าจะทำได้นะคะ ก็น่าจะทำข้อสอบได้เราจะสอบทีเดียวนะ ตลอดทั้งเล่ม4เรื่องนะคะต่อไปดูข้อ7นะ ข้อ7เขื่อนกั้นน้ำยาว400เมตรก็คือ L กั้นน้ำสูง40เมตร H ให้หาแรงดัน แรงดันก็สมการของเขื่อนเป็นแรงดันด้านข้างนะคะ เราก็จะได้ว่า F เท่ากับ1/2 โร G L H กำลังสองเพราะฉะนั้นแทนค่า1/2คูณ10กำลัง3คูณ10คูณ400คูณ40กำลังสองได้เท่าไหร่2 4 4 16 16คูณ2 3 2ใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้น32 10กำลัง3กำลัง4กำลัง5กำลัง6กำลัง7กำลัง8นิวตัน32คูณ10กำลัง8นิวตันตอบข้อคอควายตอบข้อคอควายข้อที่7 ต่อไป ข้อที่8โอเค ดูข้อที่8เขาบอกว่าน้ำและน้ำมัน อยู่ในหลอดแก้วรูปตัว U สภาพสมดุลก็คืออยู่นี่นะ ถ้าน้ำมีความหนาแน่น1 คูณ 10 กำลัง 3 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จงหาความหนาแน่นของน้ำมัน ให้หาความหนาแน่นของ น้ำมัน นะคะโรตัวนี้เท่ากับเท่าไร ให้เริ่มต้นจุดไหนคะ อันที่หนึ่งเรากำหนด ตำแหน่งอ้างอิงก่อนถูกไหมคะวิธีการตรงนี้ในเรื่องของการหา เขาเรียกอุปกรณ์เครื่องมือวัดครูกำหนดตำแหน่งนะ A B ที่ระดับเดียวกัน ความดันเท่ากัน ข้อ8 PA เท่ากับ PB ที่ระดับเดียวกันความดันเท่ากันคราวนี้ครูก็มาดูเหนือจุด A เหนือจุด A มีความดันอะไรบ้าง เหนือจุด A ก็มี PO บวก โร GH ของใคร ของน้ำมัน เท่ากับ ด้าน B ก็มี PO บวก โร GH ของน้ำ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ PO ตัด ก็จะเหลือโร GH ใช่ไหม ถ้าเหลือโร GH ครูตัด G ได้นะ ครูตัด G ได้แต่โรตัดไม่ได้เพราะเราต้องการหาเพราะฉะนั้นครูจะได้ โรน้ำมันก็จะเท่ากับด้านนี้คือโรของน้ำ คูณ H ของน้ำคราวนี้มาดู H ของน้ำเท่ากับเท่าไหร่คะ นี่ H ของน้ำคือ 10.4 แต่ที่ระดับ B ลงมา มันก็จะได้ว่า 10.4 ลบ 4 ถูกไหมคะ 10.4 ลบ 4 เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ 6.4 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น H ของน้ำก็คือ 6.4 หารด้วย H ของน้ำมัน H ของน้ำมันที่สูงขึ้นจากตำแหน่งอ้างอิงก็คือ 8 คราวนี้ลูกคุณครูไม่เปลี่ยนหน่วยเลยคะ ตรงนี้ก็เซนติเมตร ข้างล่างก็เซนติเมตร มันตัดกันนะลูก มันตัดกัน เพราะฉะนั้น 6.4 หาร 8 ก็จะได้ 88 0.8 คูณ 10 กำลัง 3 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ข้อนี้ตอบ งองู ข้อนี้ตอบงองูนะคะ 0.8 คูณ 10 กำลัง 3 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อ่ะ ต่อนะคะ ต่อไป ข้อที่ 9 ข้อที่ 9 จากรูปจงหาผล ต่างของความดันที่จุด A และ B ในหน่วยนิวตันต่อตารางเมตร กำหนดความหนาแน่นของน้ำมันก๊าซ800 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คราวนี้ให้หาผลต่าง ผลต่างก็เอามาทำไงกันคะ คำว่าผลต่าง ให้หาตรงนี้ค่ะ P ที่ A กับ P ที่ B ต่างกันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ถ้า PA ลบ PB เราก็ดูว่าเหนือจุด A มีอะไรบ้าง เหนือจุด A มีอะไรบ้าง ซึ่งครูพิจารณาที่ตำแหน่งอ้างอิงก็คือ x y x y เราพิจารณาลงมาทำไม เพราะด้านบนมันสมมาตร เพราะฉะนั้นความดันสองข้างนี้มันเท่ากัน ครูก็พิจารณาขึ้นมาถึงตำแหน่งอ้างอิงใหม่ เราก็จะได้ว่า P ที่ตำแหน่ง A ก็จะมี P ตรงนี้ค่ะ rho G H ของน้ำ นะคะ ลบ ที่จุด B มีอะไรบ้าง ที่จุด B มี2ตัว มี2ตัว ถูกไหมคะ ที่จุด B rho G H ของน้ำ บวกกับ rho G H ของ น้ำมันก๊าซ บวก rho G H ของน้ำมันก๊าซนะคะ เพราะฉะนั้น PA ลบ PB ก็จะเท่ากับ โรน้ำก็คือ 10กำลัง3คูณ G 10 H น้ำก็คือ 40ครูแปลงนะ เป็น 0.4 ลบ โรน้ำ 10กำลัง3คูณ 10 H ของฝั่ง B ก็คือ 0.2 บวก โรของน้ำมันก๊าซคือ 800 คูณ G 10 น้ำมันก๊าซก็คือ 0.1 นะ 0.1 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้ 4 คูณ 10กำลัง3ลบ ตรงนี้ก็เป็น 2 บวก 0.8 ก็เป็น 2.8 คูณ 10กำลัง3เพราะฉะนั้นลบกันก็จะเหลือ 1.2 คูณ 10กำลัง3นิวตันต่อเมตร ไม่โทษ นิวตันต่อตารางเมตรนะลูก ตรงนี้ผิดอยู่นะ เขาให้หาความดันใช่ไหม ตรงนี้นิวตันต่อตารางเมตรนะ เพราะฉะนั้นต่อ 1.2 คูณ 10กำลัง3หน่วยผิดอยู่นะคะ ตารางเมตร ได้ไหมคะ ทันไหมลูก ยังอยู่กันหรือเปล่าเอ่ย ยังอยู่กันหรือเปล่า หรือว่ามันง่ายไป มันง่ายไปสำหรับลูกแล้ว ไม่ฟังแล้ว หนูทำได้เหมือนกัน เก่งมากนะลูกถ้าเกิดทำได้เลย อ่ะ ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อ10นะคะ ข้อ10ข้อ10บอกใช้มานอมิเตอร์ วัดความดันของแก๊สใน ถัง ระดับน้ำในขาทั้งสองต่างกัน 20 เซนติเมตร แก๊สในถังมีความดันสมบูรณ์กี่พาสคาล คำว่าความดันสมบูรณ์จำได้ไหม P เท่ากับ PO บวก PG นี่คือความดันสมบูรณ์ ซึ่งเขากำหนดอะไรมาให้ เขาบอกว่าน้ำมันต่างกัน 20 เซนติเมตร ตัวนี้ก็บอกอะไร เดลต้า PG นั่นเองนะคะ เป็นความแตกต่างของเดลต้า PG เพราะฉะนั้นหา P สมบูรณ์ ก็จะเท่ากับ ความดันบรรยากาศบวกด้วย ความดัน เอกนะคะ อ่ะ PO เขาไม่กำหนดมาให้อยู่ที่ประมาณ1คูณ10กำลัง5บวกด้วยโร G เดลต้า H ก็จะได้1คูณ10กำลัง5บวก10กำลัง3คูณ G 10คูณ H 20เซนก็คือ 0.2 ก็จะได้1คูณ10กำลัง5บวก2คูณ10กำลัง เอ๊ะ ถูกไหมเนี่ย อ๋อ ก็ต้องเลื่อนนะคะ1คูณ10กำลัง5บวก 0.02คูณ10กำลัง5เพราะฉะนั้นคำตอบคือ คูณ10กำลัง5พาสคาล มีคำตอบไหมคะ อ่ะ มีเพื่อนทักมาถามคุณแล้วว่าครูคะข้อ10ไม่มีคำตอบใช่ค่ะไม่มีคำตอบ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ 1.02 คูณ10กำลัง5อันนี้เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะถ้าในข้อสอบของครูบังเอิญว่า ช้อยมันไม่มีคำตอบมาลูก เพราะฉะนั้นลูกก็จะต้องแสดงวิธีทำว่าคำตอบที่ถูกต้องคืออะไร นะคะหรือ ลูกดูนะเวลาครูแสดงเนี่ยครูแสดงละเอียดเลยเพราะฉะนั้นในข้อสอบลูกก็ต้องเขียนละเอียดแบบนี้ นะคะลูกจะลัดตอนที่คำนวณไม่ว่าแต่ว่าสมการต้องมี นะอ่ะแล้ววิธีการอีกอย่างหนึ่งถ้าข้อสอบมันผิด จะไม่มีข้อฟรีนะลูก ลูกจะต้องบอกให้ได้ว่ามันผิดตรงไหน เช่น ครูไม่บอก delta H มาหนูคำนวณไม่ได้หนูก็เขียนเลยว่าโจทย์ข้อนี้ขาด delta H ไม่สามารถคำนวณได้ ก็จบได้1คะแนนเหมือนกัน นะคะแต่ต้องรู้เพราะทำไมครูถึงไม่ให้เพราะบางคนไม่รู้เลยว่าโจทย์ขาดอะไรด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นจะไม่มีข้อสอบฟรีนะ อ่ะ10ข้อโอเคไหมคะ มีข้อไหนให้อธิบายใหม่บ้าง มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครบทุกคนนะ อ่ะคราวนี้ ตอนนี้ครูไม่ได้เช็คชื่อนะ
อ้าวครูค่ะขอดูข้อเก้าอีกทีนึงได้ไหมคะ
ข้อ9ใช่ไหมคะได้ค่ะแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคนี้ค่ะข้อ9งงไหมถ้างงถามเลย รูป เขาให้หาผลต่างเราก็เลยเอา PA ลบ PB คราวนี้เวลาพิจารณาเราก็พิจารณาเหนือจุด A ขึ้นไปมีอะไรบ้างมันมีโรของน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็ทำไมคุณไม่คิดของโรของน้ำมันเพราะลูกดูนะสองข้างนี้มันสมมาตร แปลว่ามันตัดกันถูกไหมมันมีแรงกดทับเท่ากัน ต่อไปพอมาคิดด้านนี้ มันก็จะมีส่วนของน้ำกับส่วนของน้ำมัน นะคะสองส่วน ครูก็เลยคิดแยกนี่คือ PA นี่คือ PB PB สองส่วนบวกกัน หรือบางคนก็คือลบลบลบไปเลยก็ได้ ค่าเท่ากันนะจ๊ะ ข้อ8 9 10นี่คือข้อสอบที่ยาก ยากในระดับหนึ่งนะ ที่เหลือตรงตัว เพราะฉะนั้นในข้อสอบครูจะออก3ชั้น4ชั้นก็ได้นะเพราะว่าในแบบฝึกหัดยากกว่านี้อีก ถูกไหมคะ ในตัวแบบฝึกหัดยากกว่านี้อีก โอเค อ่านได้ไหม มีข้อไหนไหมคะ ทีปกรณ์มายัง
ที่ประกรณ์ไปติวโอลิมปิกชีวะค่ะ
อ๋อติวปิชีวะถึงว่าไม่ส่งงานไม่อะไรเลย นี่ครูเช็คนะตอนนี้ทับ2เนี่ยส่งครบ ส่งก่อนเวลาด้วยน่ารักมากเลย โอเคเดี๋ยวต่อจากนี้ก็ อาจจะมีทั้งเหมือนเดิมนะก็ยังอาจจะมีคลิปนะคะเพราะว่าบางทีมันสอนคู่กัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราเจอกันหรือยังเอ่ยม.6/2 ครับ 6/2 ก็ยังเรียนออนไลน์ก่อน วันจันทร์ใช่ไหมคะ แล้วก็เราเจออีกทีวันศุกร์นะ แต่วันศุกร์โชคดีว่าเรา เรียนห้องเดียวกัน ห้องเดียว แต่ไม่รู้ว่าเขามี accessory อะไรบ้าง นะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคมีอะไรจะถามอีกไหมคะ มีอะไรจะถามอีกไหม วันนี้แค่นี้นะ
ค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณมากค่ะเจอกันคาบถัดไปแค่นี้แหละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย